Hey yo, dit is niet die één keer één shit, geen slappe happen, facelifts, ik feest is. Mijn regen maar droge gasten, zo waste it. Mensen zien ik loop op water, ik hoor Jezus. Stille water ontwikkelt een bom op stages. En als het regent.
สวัสดีครับ รายการ อินไซด์ ฟุตซอล กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นประจำครับในทุกวันพฤหัสบดีครับวันนี้ผมตรู่เชียร์ไทยณัฐชัยธนประเสริฐรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ชมไฮไลท์ของทีมชาติไทยในแมตช์เปิดสนามซีเกมส์ครั้งที่ 27 ไปนะครับ คราวนี้เราจะมาดูแมตช์อื่นๆกันนะครับที่ทีมชาติไทยได้ลงแข่งไปแล้วนะครับทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงเลยครับตอนนี้ทั้งชายแล้วก็หญิงของเรานะครับสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับป้องกันแชมป์ซีเกมส์ได้นะครับก็เป็นแชมป์เก่าที่อินโดนีเซียทั้งคู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากทีมฟุตซอลชายกันก่อนครับแมตช์แรกนะครับสัปดาห์ที่แล้วก็ชมไฮไลท์นะเกมที่เอาชนะลาวไป 12 ประตูต่อ 3 นะครับมาในครั้งนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูอีก1แมตช์ในรอบแรกแล้วก็แมตช์ในรอบรองชนะเลิศครับ เราไปเริ่มกันที่ในรอบรองชนะเลิศกันก่อนครับเราเจอกับ ทีมที่เรียกว่าเป็นทีมเต็ง2ของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับอย่างเวียดนามนั่นเองครับ ก็เป็นทีมชาติไทยนะครับที่ ทำได้ดีนะครับเอาชนะไปได้4 ประตูต่อ 0ครับ แต่ว่าในช่วง ครึ่งเวลาแรกเนี่ยยิงน้อยไปหน่อยนึงครับยิงเพียงแค่ ประตูเดียวเท่านั้นเองครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ครึ่งหลังมาบวกเพิ่มได้3ประตูนะครับ4ประตูของเราเนี่ยได้มาจากเจษฎาชูเดช1ครับกฤษดาวงแก้ว1แล้วก็สุภวุฒิเถื่อนกลางอีก2ประตูครับ ก็ทำให้เราเอาชนะ เวียดนามไปครับ4-0ครับ จบการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับตอนนี้เท่ากับว่าทีมชาติไทยทีมชายนะครับก็จะเจอกับเวียดนามในนัดชิงครับวันที่ 20 ธันวาคมเวลา 16:30 น.ครับอันดับดาวซันโวณตอนนี้ครับสุภวุฒิเถื่อนกลางยิงไปแล้ว8ประตูด้วยกันก็มีสิทธิ์สูงนะครับที่จะทำลายสถิติเดิมของตัวเองครับครั้งที่แล้วครับเจ้าอาร์มเนี่ยยิงไป8ประตูนะครับเป็นดาวซันโวครับ ครั้งนี้นำดาวซันโวด้วยจำนวน8ประตูเช่นเดียวกันยังเหลืออีก1แมตช์ในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นสถิติใหม่ของตัวเองแล้วก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะทำลายสถิติ ที่อนุชามั่นเจริญนะครับพ่อมดฟุตซอลในรุ่นแรกเลยนะครับทำเอาไว้ที่ 13 ประตู ตอนนั้นนะครับลงแข่งซีเกม 2007 ที่โคราชนะครับ เอาละครับคราวนี้เราดูฟุตซอลชายไปเรียบร้อยแล้วครับเรามากันที่ฟุตซอลหญิงกันบ้างครับก็ถือว่าทำผลงานได้ตามเป้าหมายครับเก็บชัยชนะได้4นัดรวดในรอบแรกครับ นี่เป็นไฮไลท์ในเกมที่ สาวไทยของเราครับลงสนามเจอกับเวียดนามครับเวียดนามนี่ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งขออภัยครับเป็นเต็งสองของทัวร์นาเมนต์นี้ครับเต็งหนึ่งก็คือไทยนะครับ แต่เราก็ยังเหนือชั้นกว่านะครับแล้วสกอร์6-1นี่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า ค่อนข้างขาดเลยทีเดียวครับ อรไทยศรีมณีครับดาวยิงประจำทีมแล้วก็กัปตันทีมยิง2ประตูประภัสพรศรีโรจน์นะครับดาริกาเพียรพายลุน แพรพันธ์เฮงผิวนะครับแล้วก็สิรัญญาศรีมณีครับยิงคนละ1ประตูครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลหญิงนะครับ ก็ยังเหลืออีก1แมตช์ตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับแต่ว่าเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันก่อนครับว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้เนี่ยเป็นฟุตซอลหญิงนะครับ4นัด12คะแนนครับ ตอนนี้ก็ยิงไปทั้งหมด16ประตูครับเสีย4ประตูครับสำหรับทีมสาวไทยเวียดนามครับ เก็บชัยชนะได้2เสมอ1นะครับแล้วก็แพ้1นัดสุดท้ายพวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอกับมาเลเซีย3-3แต่นั่นก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะทำให้เข้าชิงชนะเลิศครับมาเลเซีย3นัด4นัดมีอยู่5คะแนนครับอินโดนีเซียมีเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นส่วนเมียนมาไม่มีคะแนนจากการแข่งขันในซีเกมส์ครั้งนี้ครับ ก่อนที่จะพักเบรกแรกครับเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันของซีเกมในครั้งที่27นะครับซึ่งทีมชาติไทยครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงครับ การแข่งขันของทีมชายครับ รอบชิงอันดับที่3ครับอินโดนีเซียจะพบกับเมียนมาครับในเวลา 11 นาฬิกาครับแข่งกันวันที่20 ธันวาคมนะครับ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศครับ ในวันเดียวกันครับ 20 ธันวาคม ไทยจะเจอกับเวียดนามครับนี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศของครั้งที่แล้วครับไทยเอาชนะไปได้8-4ครับ ต้องดูว่าครั้งนี้เนี่ยจะชนะเท่าไหร่ครับ ก็มั่นใจนะครับว่าจะสามารถป้องกันแชมป์ได้ครับขณะที่ฟุตซอลหญิงครับ วันที่ 20 ธันวาคมจะลงแข่งเวลา 13:30 น.ครับทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนามเช่นเดียวกันครับครั้งที่แล้วที่อินโดนีเซียคู่นี้ก็เป็นคู่ชิงนะครับทีมชาติไทยชนะไปได้4-2ครับ โอกาสสูงครับที่ทีมชาติไทยจะสามารถป้องกันแชมป์ซีเกมไว้ได้นอกจากนี้ครับผู้เล่นของทีมชาติไทยอย่างสุภวุฒิเถื่อนกลางของทีมชายก็มีโอกาสสูงจะป้องกันดาวซันโวแล้วก็ทีมหญิงนะครับครั้งที่แล้วอรไทยศรีมณียิงไป12ประตูเป็นดาวซันโวครับครั้งนี้เนี่ยแม้ว่าเธอจะยิงไปเพียง4ประตูแต่ว่าก็ยังนำเป็นดาวซันโวอยู่ครับก็น่าจะได้ทั้งเหรียญทองแล้วก็ดาวซันโวมาฝากชาวไทยครับในช่วงเบรกแรกเราพักชมโฆษณากันก่อนครับ
Ze zien ik loop op water, ik hoor Jezus. Stille water ontwikkelt een bom op stages. Even het regent.
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์การแข่งขันนะครับในวันที่ 22 ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับเรามาดูโปรแกรมนะครับซึ่งบริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชนหรือว่า SMM นะครับก็จะจัดแข่งแมตช์พิเศษนะครับ Thailand Futsal Charity Shield 2014 ครับที่อาคารกีฬานิมิบุตรเปิดให้เข้าชมฟรี 4 คู่เลยครับขออภัย 3 คู่นะครับแต่ว่าคู่บิ๊กแมตช์นะครับ 16 นาฬิกาครับราชนาวีเจอกับการท่าเรือแห่งประเทศไทย SMMTV จะถ่ายทอดสดซึ่งคู่ที่ถ่ายทอดสดทางช่องของเราเนี่ยตั้งแต่คู่บ่าย 2 แล้วนะครับคู่บ่าย 2 จะเป็นการเจอกันของพญาตานียูไนเต็ดครับตัวแทนจากชายแดนใต้นะครับพบกับทีมต้นรังสรรค์แชมป์ MEA Street Futsal 2013 หรือว่าฟุตซอลกฟน.ครับ ก็จะทำการถ่ายทอดสดด้วยส่วนในคู่เวลา 12 นาฬิกาซึ่งจะเป็นคู่เปิดสนามครับ ก็จะเป็นการเจอกันของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับพบกับโรงเรียนปทุมคงคาถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของ การแข่งขันในระดับโรงเรียนมัธยมเลยนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับเปิดให้เข้าชมฟรีครับส่วน SMMTV จะถ่ายทอดสดในคู่เวลา 14 นาฬิกาแล้วก็ 16 นาฬิกาครับในช่วงนี้ครับเราจะมาคุยกันสดๆครับกับโค้ชดมอุดมทวีสุขกุนซือของทีมการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับสวัสดีโค้ชดมครับ
สวัสดีครับตู่
ได้ข่าววันนี้ลงทีมอุ่นเครื่องใช่ไหมฮะ
ครับก็เป็นลงทีมธรรมดานะฮะก็ลงกับทีมมหาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ
ครับผม
เพื่อ ปรับสภาพทีม
ครับ
เล็กน้อยนะครับในวันนี้ครับที่เราจะแข่งวันที่22ครับ
ครับตอนนี้เนี่ยสภาพทีมเต็มร้อยหรือยังครับโค้ชดม
ตอนที่ช่วงนี้นะฮะก็ถือว่าเราทำทีมมาได้ค่อนข้างที่พอสมควรนะครับในระยะการเตรียมทีมเนี่ยก็ตอนนี้ผมว่า 90 ต้นๆนะ100%
ครับ
นะครับก็รอว่าเดี๋ยวนักเตะที่ไปเล่นทีมชาติซีเกมเนี่ยกลับมาก็คงจะต้องมาปรับเด็กใหม่ของ เทวจันทร์เจริญนะฮะ ได้จากมาจางนะครับที่จะเข้ามาร่วมทีมคน
ครับ
นะครับกับชายหาไม่ตีที่เป็น
ครับ
goalkeeper นะครับทีมชาติตอนนี้
ครับ
นะก็คงยังมีการปรับเล็กน้อยนะครับแต่ว่า บุคลากรหรือนักเตะเราที่อยู่ตอนนี้ก็พร้อมนะครับพร้อมที่จะเล่นในวันที่22ครับผม
ครับ พูดถึง2รายที่ไปแข่งซีเกมส์ในตอนนี้ครับศักดิ์ชัยหาไมตรีกับชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างครับโค้ชดมจะ
ครับผม
ส่งลงไหมครับคือจะเดินทางกลับมาถึงไทยในวันที่21ธันวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาแข่งรอบชิงวันที่20นะฮะผมว่าน่าจะเดินทางกลับคงวันที่21
วัน ครับ ครับมีโอกาสจะส่งลงเล่นเลยไหมครับคือเดินทางมาถึง 21 จะส่งลง 22ไหม
เดี๋ยวต้องดูสภาพเขาอีกนะฮะว่าเขามีอาการบาดเจ็บหรือว่า ไม่พร้อมหรือเปล่าแต่ถ้าพร้อมคิดว่าคงจะส่งสองคนนี้ได้ลงในสนามดูนะครับเพราะอะไรชื่อเราส่งได้18คนใช่ไหมฮะ
ครับรายชื่อส่งได้ทั้งหมด18คนนะครับ
ครับผม
มีความมั่นใจแค่ไหนครับที่จะหยิบแชมป์ Charity Shield ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกครับ
ถ้าพูดถึงตอนนี้เราก็มั่นใจนะครับเพราะว่าถ้าเราเตรียมทีมมาแล้วเนี่ยถึงว่าเราเป็นทีมมาระยะยาวเลยนะครับผมว่า แชมป์นี้ก็ต้องได้นะครับต้องได้ แต่เราก็ไม่ได้ประมาททีมราชนาวีนะครับที่เขามีทีเด็ดในการเล่นตลอดเวลาที่เราเจอเขานะครับเจอกันหลายครั้งเนี่ยก็เราก็สูสีตลอด นะฮะแต่ว่าถ้ารายการนี้แล้วเนี่ยเราเป็นทีมระยะยาวผมว่าเราต้องเอาแชมป์ให้ได้ในรายการนี้นะครับ
ครับก็ถือว่ามั่นใจนะครับที่จะสามารถ
ครับผม
ล้มราชนาวีแล้วก็คว้าแชมป์ Charity Shield ได้นะครับ
ครับก็พยายามเต็มที่ครับ
เอาละครับก็ ต้องขอบคุณนะครับโค้ชดมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็เป็นการ
ครับ
พูดคุยกันสั้นๆนะครับแหมเสียดายเหมือนกันที่เวลาของรายการเราค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ ระหว่างที่รอต่อสายโค้ชฮวดนะครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวของทีมกรมทางหลวงกันก่อนนะครับซึ่ง พวกเขาเนี่ยเริ่มทำการฝึกซ้อมมีการเปิดคัดตัวครับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็มีนักเตะเยอะเลยทีเดียวครับที่ได้เดินทางไปร่วมคัดตัวนะครับกับทีมกรมทางหลวงครับประมาณสัก200คนครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับโค้ชฮวดครับ
ฮัลโหล
ครับ
เบามากเลยครับ
โค้ชฮวดครับ
ครับผม
เชิญพูดถึงความพร้อมล่าสุดหน่อยครับมั่นใจไหมว่าจะเอาชนะการท่าเรือได้ครับในวันที่22ธันวานี้ครับ
ครับคือตอนนี้เราก็ซ้อมมานานแล้วล่ะวันนี้ก็กำลังซ้อมอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
กำลังซ้อมอยู่เพราะเราช่วงซ้อมที่ประมาณ10 โมงกว่า เรื่องความพร้อม มันก็พร้อมอะนะแต่ว่ามันไม่ได้ซ้อมแบบเต็มทีมเนี่ยเพราะตัวหลักเราก็ไป เกมอยู่2-3 2ตัว
ครับ
ส่วนตัวอื่นก็ยังอยู่ครบ แต่ก็พยายามจะมีแต่มีดาวรุ่งอะไรมาหลายคนเหมือนกันเดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง แต่เรื่องความพร้อมก็พร้อมเต็มที่ครับ
ครับ ครับ พูดถึงการที่เจษฎากับปิยณัฐไปเล่นให้กับทีมชาติไทยตอนนี้ กังวลไหมว่าอาจจะส่งผลกระทบกับทีมเวิร์กกับทีต่อของทีมราชนาวีครับ
ทีมเวิร์ก ผมว่าไม่น่าไอ้นี่นะเพราะเราก็เล่นแบบเหมือนกับว่าเล่นแบบเดิมๆอยู่
ครับ
เหมือนกับว่าคือเขาเล่นมานานไง ถึงเขาไม่ได้มาซ้อมร่วมกันแต่ว่ามันก็ยังเป็นทีมแบบเดิมที่เราเคยเล่นมาอาจจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆนิดหน่อย
ครับ พูดถึงความมั่นใจครับคิดว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเอาชนะการท่าเรือได้ครับ
ผมว่าก็มีโอกาสนะผมว่า 50-50 อ่ะเพราะว่าแต่อย่างที่ผมเคยบอกถ้าเกิดเจออาแบกก็เหนื่อยหน่อย
ครับ ครับ
ท่าเรือก็เหนื่อยเหมือนกันแต่เหนื่อยน้อยลงหน่อย เขามีโอกาสมองเห็น
ครับ
ตอนเล่นกับอาแบกมันคือมองเห็นลูกทางชนะน้อยเนี่ย
ครับ
เพราะเขาก็ตัวเขาเต็มอ่ะมีตัวนอกมีตัวอะไรแต่ว่าเราก็ผมว่ามันก็
ครับ
ดีนะ
ครับ
มันจะได้มันๆขึ้นหนึ่งอ่ะ
นะฮะก็
แต่ความมั่นใจผมว่าก็เต็มที่ผมว่าน่าจะมีโอกาสชนะ สัก
ครับ
60แล้วกันถ้าเกิดบอลแบบเนี่ยเดียวเนี้ย
ครับ
ครับ
ก็มองว่ามีโอกาสชนะมากกว่านะครับยังไงก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับยังเหลือเวลาซ้อมอีก2วันศุกร์
ใช่
วันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนี้ก็ขอให้เต็มที่แล้วกันครับโค้ชทวดครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
แล้วก็ยังอยู่ในระหว่างการฝึกซ้อมนะครับอาจจะไม่สะดวกในการพูดคุยสักเท่าไหร่ก็ต้องขอขอบคุณกุนซือทั้ง2รายนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยในรายการกับเรานะครับผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมนะครับทาง SMMTV แห่งนี้ครับวันที่ 22 ธันวาคมการท่าเรือกับราชนาวีบ่าย 4 โมงนะครับแล้วก็เข้าไปชมฟรีได้นะครับที่อาคารกีฬานิมิบุตรวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาครับสวัสดีครับ
လာပါနှုတ်ဆက်တဲ့မင်္ဂလာပါတယောက်နဲ့တယောက်ဖြစ်စင်စွာရင်းနှီးနှုတ်ခွန်းစကားခိုင်မာသွားခိုင်မာသွား အားလုံးလက်ခုပ်တီးကြဟေးအားလုံးလက်ခုပ်တီးပါဟေးရွှေရောင်စုစိတ်တွေယူဆောင်ပေးမယ်အားလုံးလက်ခုပ်တီးကြဟေးအားလုံးလက်ခုပ်တီးပါဟေးရွှေရောင်စုစိတ်တွေယူဆောင်ပေးကြမယ်တကယ်ကောင်းတာဟေးအားလုံးလက်ခုပ်တီးပါဟေးရွှေရောင်စုစိတ်တွေယူဆောင်ပေးမယ်။